นับจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไปครับรัฐบาลสั่งการให้หน่วยงานภาครัฐร่วมสนับสนุนภารกิจการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่จะนำไปลงประชามตินะครับใครที่จะมาเป็นวิทยากรเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยที่จะเปิดคัดเลือกและอบรมแต่ว่าคุณอนุชาครับพอเป็นหน่วยงานของรัฐทั้งคนที่จะเป็นวิทยากรคนที่จะคัดเลือกวิทยากรก็เป็นหน่วยงานรัฐคงจะมีคำถามว่าแล้วจะเป็นกลางหรือไม่นะครับ
ครับเมื่อได้ชื่อว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับนั่นก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านั่นคือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องถูกตั้งคำถามเดียวกับที่คุณวราวิทย์ถามนี่แหละครับแต่ว่าบุคลากรที่ว่านี้นะครับก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติเช่นเดียวกันครับ และเพื่อการขับเคลื่อนที่จะเป็นไปโดยเอกภาพนะครับจึงต้องสร้างความเข้าใจให้ตรงกันด้วยเหตุนี้ครับกรท.จะเปิดเวทีอบรมวิทยากรผู้ที่จะทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติในวันที่ 18 และ 19 พฤษภาคมนี้ครับ วิทยากรระดับจังหวัดที่จะอบรมกันในสัปดาห์หน้านะครับเรียกว่าครูกอที่ประกอบไปด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าปลัดจังหวัดผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือผบ.กกรรส.ในพื้นที่หรือผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหรือผู้แทนศึกษาธิการจังหวัดหรือผู้แทนและสุดท้ายคือหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดหรือข้าราชการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นสมควรนะครับรวมแล้วจะมีครูกอ385 คนครับ และครูกอนะครับจะทำหน้าที่เป็นวิทยากรอบรมครูขอซึ่งเป็นตัวแทนระดับอำเภออำเภอละ10 คนรวม 8,780 คนและครูขอนี้นะครับก็จะอบรมกันในวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 10 มิถุนายนจากนั้นครูขอก็จะอบรมวิทยากรระดับหมู่บ้านหรือว่าชุมชนแห่งละ 4 คนรวม 321,964 คนในวันที่ 11 ถึง 30 มิถุนายนนี้ครับ บุคลากรที่ได้ชื่อว่าวิทยากรในทุกระดับจะเริ่มแผนปฏิบัติการเผยแพร่ของแต่ละพื้นที่อย่างจริงจังในวันที่ 1 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับนั่นคือช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะตัดสินใจออกเสียงประชามติ 7 สิงหาคมโดยภายใต้พรบการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญปี 2559 นั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายโดยเฉพาะความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงและความเป็นกลางซึ่งนายอุดมรัฐอมฤตก็ยืนยันถึงความพร้อมที่จะส่งต่อข้อมูลให้วิทยากรโดยปราศจากการชี้นำครับ
เราทำหน้าที่ในการ อธิบายเผยแพร่ร่างที่เราทำอยู่ นะครับ ภายใต้กรอบของ พระบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญซึ่ง เราก็เข้าใจดีครับว่าเราคงไปพูดจาในทาง เป็นปฏิปักษ์หรือว่าพูดจาในเชิงที่ ไป ชี้นำมือทำให้คนไปตัดสินใจเลือกในทางหนึ่งทางใดแบบชัดเจนเนี่ยคงไม่ได้
ก่อนหน้านี้นะครับประธานกรท.ได้ส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นฝ่ายคัดเลือกวิทยากรในระดับครูกอนะครับด้วยข้อกำชับถึงหลักเกณฑ์คุณสมบัติต้องเป็นที่เคารพของบุคคลทั่วไปเป็นกลางมีทักษะในการพูดและมีเวลาในการพบปะประชาชนครับ สัปดาห์นี้แล้วนะครับก็น่าจะได้เห็นโฉมหน้าของครูกอกันแล้วครับและครูกอนี่แหละครับที่จะเป็นแม่น้ำต้นสายของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ และแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากนักนะครับแต่ว่านี่ถือเป็นมือเป็นไม้สำคัญในการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับก่อนที่จะออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติครับคุณวราวิทย์ครับ
ครับขอบคุณคุณอนุชานะครับ คุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีความพยายามจะออกกฎหมายเพื่อสร้างความปรองดองนะครับล่าสุดสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.เตรียมเสนอให้รัฐบาลพักโทษผู้ที่กระทำความผิดจากความเชื่อทางการเมืองถ้าหากว่าสารภาพควรจะได้รับการปล่อยตัวครับ12 พฤษภาคมนี้นะครับนายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.จะเข้าหารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายถึงหลักการและเหตุผลตามข้อเสนอให้ตราพระราชกำหนดรอการกำหนดโทษเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น และแม้จะยังไม่ได้กำหนดเงื่อนไขของผู้ได้รับประโยชน์นายเสรีย้ำว่าจะไม่ครอบคลุมผู้กระทำผิดเกี่ยวกับคดีทุจริตคอร์รัปชันและความผิดเกี่ยวกับสถาบันโดยหลักการคือการพักโทษผู้กระทำผิดในคดีที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งหลังคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและได้รับสารภาพต่อศาลแล้วจะได้รับการปล่อยตัวเพื่อเฝ้าติดตามการกระทำภายใต้เงื่อนไขที่ศาลกำหนด
ใครจะเข้าสู่กระบวนการเรื่องเหล่านี้เนี่ย ก็จะต้องเข้ามารับสารภาพต่อศาลก่อน เมื่อรับสารภาพแล้วนะครับ ศาลก็ยังไม่พิพากษาแล้วก็ยังไม่ลงโทษ ก็เปิดโอกาสปล่อยตัวไปให้ไปใช้ชีวิตตามปกติ อันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาในปัจจุบัน นะครับแล้วก็สามารถกำหนดเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้าหากว่าได้รับการปล่อยตัวไปแล้วให้โอกาสแล้วเนี่ยจะต้องไม่มายุ่งกับการเมือง ไม่เข้ามาขึ้นเวทีไม่เข้ามาสร้างความแตกแยกไม่ปลุกระดม นะครับเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขในอนาคตต่อไปว่าจะต้องไม่มาทำเรื่องเหล่านี้อีก
และมีรายงานว่าคสช.ได้ประเมินการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะกรณีของนายสุรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวและมารดากับกรณีของนายวัฒนาเมืองสุขและบุตรสาวเป็นการเคลื่อนไหวตามแผนที่วางไว้อย่างมีขั้นตอนแต่ทุกกรณีคสช.ยืนยันว่าเป็นไปตามหลักฐานไม่มีการกลั่นแกล้งและหลังจากนี้จะเฝ้าระวังให้มีความใกล้ชิดมากขึ้นครับ สร้างประ